สวัสดีค่ะ วันนี้มาซื้อสตรอเบอรี่นะคะ five ยูโรหนึ่ง box one box ไปดูดอกไม้ค่ะทุกคน I take I look flower ทุกคนดูดอกไม้ ดอกไม้สวยไหมทุกคน ดอกไม้สวยงามมาก สวยไหมคะทุกคน ดอกไม้ มาซื้อสตรอเบอรี่ ว้าย eat already four take four เออ four สี่กล่องยี่สิบยูโร อร่อยไหม โอเคไหม เขาทำถนนใหม่นะทุกคน มาไม่ถูกนะ เนี่ยต้องมาทางนี้ เนี่ย เมื่อก่อนจะเข้าทางนี้ ตอนนี้ต้องมาตามทางนี้ เนี่ย บ้านขายสตรอเบอรี่ stop song นะ I จะ take เดี๋ยว I take a little bit ทั้งไทยทั้งอังกฤษเด้อพี่น้อง เนี่ยทางเขาไป ทางเขาไปฟาร์ม ทางที่เขาไปนู้น ไปนู้น ป่าเห็ดนะเนี่ยพี่น้อง เนี่ยทุกคนป่าเห็ดนะเนี่ย เห็ดเหลือง เห็ด ป่ามุติก้า ป่า ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าๆนะทุกคนดูเขาตัดไม้ดิ เนี่ยเขาทำใหม่นะคะทุกคน เขาทำใหม่เด้อ เนี่ยบ้านที่ขายสตรอเบอรี่ไม่ต้องมีคนทุกคน ไม่ต้องมีคนเฝ้า เขาก็ไม่ขโมยกันด้วยบ้านเนี้ย อืม เขาไม่ขโมยกันนะคะ I go look blueberry แป๊บหนึ่ง ว้าวทั้งไทยทั้งอังกฤษทั้งลาวผสมผสานกันไปเด้อพี่น้อง อังกฤษก็บ่แข็ง โอ้ยนี่ป่า ป่าป่า โอเค ป่าเห็ดทั้งนั้นนะเนี่ย อืม ดูบลูเบอร์รี่มีไหมเนี่ย ต้นมันงามมันคือไม่มี ไปดูต้นบลูเบอร์รี่กันเด้อทุกคน นี่ป่าเห็ดนะคะทุกคนทุกคน บลูเบอร์รี่ไม่มีเลย ป่าบ้านเขาไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัว เนี่ยดอกไม้ก็กำลังงาม ดอกไม้สวยนะ แต่เขาทำทางใหม่ต้อง เขาทำทางใหม่เมื่อก่อนก็จะขับมาทางถนนใหญ่แล้วก็จะตัดเข้ามาเลย ทีนี้เขาทำเขาทำทางใหม่ ทุกคน เนี่ยเขาก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย มีตู้เย็นใส่ไว้แล้วคนก็มาซื้อ แล้วก็เปิดเปิดเพลง เปิดเพลงไว้ ให้คนให้สตรอเบอรี่โอเคอ่ะนี่จ้ะอะไร
Big fly inside.
Inside อุ้ย อันนี้กัดเจ็บ เนี่ย เนี่ยดอกไม้ทุกคนดอกไม้สวยนะ เนี่ยดอกไม้ ตอนนี้ฟินแลนด์ดอกไม้สวย สวยมาก เนี่ยสวย ดอกอะไรไม่รู้ สวยงาม ออกยัง ฮะ เออเออออกแล้ว
In in stop door.
เออ เข้าเข้ารถเข้ารถน้อง ตัวเหลือบตัวเหลือบสองสอง not eight minute โอเค ไปไป เดี๋ยวนะ กลับบ้านแล้วค่ะ ซื้อเสร็จก็กลับบ้าน เนี่ยเมื่อก่อนมันจะออกไปตรงเนี้ย ตรงเป็นช่องๆนะ เนี่ย ตอนนี้เขาทำถนนใหม่ทุกคน อ้อมหน่อย เนี่ยเมื่อก่อนเราจะออกไปตรงนี้นะ ที่สู่ถนนใหญ่ ตอนนี้เขาทำถนนเยอะใหม่ มันเป็นทางรถไฟเขาไม่ให้คน เนี่ยตรงทางเนี้ยเป็นทางรถไฟนะคะ ทุกคนเห็นไหม ข้างๆนะ เนี่ยก็ตัดถนนใหม่ ป่าเห็ดหมดแล้ว ทำถนนใหม่ เป็นภูเขานะเดี๋ยวลง เนี่ยเป็นทางรถไฟ เราทำทางใหม่ ทำทางใหม่ก็เลยอ้อมนิดนึง เมื่อก่อนเนี่ยมาหาเห็ดอยู่แถวเนี้ย เขาจะลาดยางนี่ อืม นี่ป่าเห็ดทั้งนั้นเลยป่าเห็ดที่ฟินแลนด์นะคะทุก คน ถนนถนน เออ รถมีรถมาซื้อ นะ เนี่ยป่าเห็ดทั้งนั้นเลยเมื่อก่อนเห็ดเยอะแต่เนี่ย เมื่อก่อนมันยังไม่มีถนนเนี่ยเห็ดเยอะมาก เห็ดกระบูเบอรี่ เนี่ยฝั่งอันเนี้ย before we come look mushroom เห็ดตรงเนี้ยเยอะมากเมื่อก่อน เห็ด ซุปกิโลอะ ก่อนละเห็ดเยอะ เห็ดดำๆแถวนี้ เห็ดเหลืองเห็ดดำ ถนนลูกรังเนี่ยเขาเรียกถนนลูกรัง โอ้สตรอเบอรี่นี่อร่อยมากโอ้โห พี่น้องหมดหนึ่งกล่องแล้ว เออ ดูลูกเนี่ยทุกคนลูกใหญ่มากห้ายูโร หนึ่งบล็อกห้ายูโรลูกใหญ่ ใหญ่มากอร่อยด้วยอันนี้ของฟินแลนด์นี่อร่อยมากๆสตรอเบอรี่ฟินแลนด์อร่อย นี่เขาขายฟาร์มเขาเองนะสวนเขาเอง นะทุกคน ให้ดูสตรอเบอรี่เนี่ยทางรถไฟเขาไม่อยากให้คน มันเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม เขาก็เลยตัดถนนที่เดียวให้คนข้ามเป็นที่เป็นทางว่างั้นเถอะ โอเคนะทุกคนเราจะกินสตรอเบอรี่แล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ดูถนนนะ